頑張ってね。イエーイ。
ข่าวดีคุณได้รับสิทธิ์ในการเลือกสมาชิกทีมด้วยตัวเองเฮ้ย เฮ้ย วู้ฮู้เปิดกาชาแล้วความสุขเล็กๆของเราว่าแต่มันเปิดไงวะ กดเหรอ อ่าแล้วไงอ่ะกดแล้วทำไมไม่ขึ้นอ่ะลากละ ลากลงอ่ะ อ่าลากขึ้นก็ก็ไม่ เอ๊ะอ๋อ คิดลากลง ก็ไม่บอกว่าให้ทำยังไงอ่ะเนาะ อ่ะสี่ดาวใครเอ่ย
私はアカシア。
อาคาเซีย
以上。
ลางมาแสดง ต้องทำใจก่อนว่าเกมนี้มันแปลไทยบางทีมันแปล translate นะครับ นี่ก็เล่นมาสองชั่วโมงกว่าแล้วเราเรายังปลดไม่หมดเลยนะเนี่ย เอ่อนี่เพิ่งเปิดกาชาอันนี้อัปเกรดไหนกล่องจดหมายแจกอะไรมั่ง อืมเยอะใช้ได้ไหนดูสิ วู้ แจก skin ด้วย อืมโอเค หลอดยา skin Wednesday อืมเดี๋ยวไปใส่ดู สิบโลฟรีสองใบเอ้ยสองชุด ไหนดู skin หน่อย อืมอืมทำไมชุดมันดู เอ๊ะทำไมมันชอบชุดเดิมมากกว่าชุดใหม่วะ อืม อืมชุดนี้ดีกว่ามันเห็นต้นขาไม่ใช่หรอกอันนี้มันเอาซะแน่นเลย ไหนให้อะไรเราอีก ดูสิ อ๋อ สารยับยั้งฟื้นฟู เอ็น เอ ที พี อ๋อ ฟื้นฟูค่าพลังไว้ลงสนามแต่แต่ละด่านอันนี้ อืม โอเคมันคืออาวุธ Starter Pack อยากเลือกอันไหนชอบอันไหนเลือกเอาแต่ว่ายังก่อนเราไปเปิดกาชาก่อนดีกว่า ดูสิมีตู้ไหนมั่ง ตู้ทั่วไปตู้ปืน อ่าฮะ อันนี้บวกโอกาสในการเพิ่มอาวุธอืมแล้ว แล้วไงอ่ะ คือยังไม่รู้เรื่องเลยว่าใช้กับใครมั่งเนี่ย เอ่อไปดูตู้อื่นกันแล้วกัน ตู้ธรรมดาตู้มือใหม่ตู้มือใหม่ใช้แปด ตู้มือใหม่จะตู้ตู้ปกติไปเลยตู้ใหม่ดีกว่ายังไงมันต้องให้อยู่แล้วห้าสิบอ่ะ แต่นี้มันแปดสิบออก อืม มันก็ตัวมันเหมือนกันใช่ไหมล่ะ งั้นก็ เอาตู้แปดแล้วกันไป ดูดิเราจะได้หรือเปล่า มันคงไม่ได้หรอกสิบโลแรกอะ อ้าวเธอเข็มปี โอเคตัวละครใหม่กับปืน เอ่อเปิดอีกไหม เอออันนี้ โอเคเราประตูนี้ก่อนเหมือนเมื่อกี้มันแจกให้เรานั้นเอาอันไหนก่อนดี งั้นถ้าจะเอาไหนดีเราต้องไปดูก่อนว่า เราจะเมนตัวไหน เฮ้ยอะไรมันขึ้นวะงานรับกันก็แล้วกัน รับทำไมไม่รู้แต่รับไปเถอะ อันนี้อะไร อ๋อแพ็กฟรีรายวันอ่ะฮะ
非常に正確な判断だ。
すが分析員。
แล้ว โอเค เรื่องที่ปืน ไอ้นี่มัน skin เดี๋ยวผิดอัน ปืน เอ่อ อันนี้ โอ้โห ขึ้นเป็น C เลย เอ่อ อันนี้ปืน ปืนเราก็ <laughs> มีกระบอกเดียวด้วย ปืนแจก เดี๋ยวดูสิ มัน recommend อะไร ก็มีอยู่แล้ว ใช่ เรามีอยู่แล้ว เป็นนี่ ใช้อะไรพิเศษ อืม shotgun ทอง ฮะ นี่ เอ็นย่าเหรอ อันย่า ปืนพก ปืนพกเหมือนกันเลย อืม อาซาเซีย ไหนซิอาซาเซียเล่นอะไร โอ้ หกทอง อืม Star Ocean อ่ะฮะ ไหนดูซิ นี่ นี่เล่นเหมือนกันไหม ไม่ โอเค คนละประเภทกันเลย งั้นเลือกเป็น ส อันไหนดี ลูกซองหรือ Star Ocean ดีวะ ปืนพกแล้วกัน อยากเล่นปืนพก ปืนพกต้องแรง หวังอะไรอยู่วะ สิบโลแรกมันจะไปออกอะไร นั่นไง เข็มปีเลยเธอ ขอดูก่อนว่ามันจะเป็นปืนดีๆไหม ไปเรื่อยๆ โอเค ลูกซอง ลูกซอง ลูกซองเยอะจัง sniper ข้ามเลยแล้วกัน เอส เอ็ม จี โอ้ย เอส เอ็ม จี เยี่ยมไปเลย มีอีกสองใบ มา มาเปิดกันว่าเราจะออกไหม ไม่ออก โอเค ข้าม ไม่ซ้ำ เฮ้ย ไม่ใช่เดี๋ยวนี้ไม่กด โอ้ น้องอาซาเซีย โอเค ซ้ำ ก็ดี ชอบน้องอยู่พอดี เปิดอีก มา ไม่ออก ข้าม ใคร
何か探求したいことがあれば、このマーシュルにやらせてね。
หืม คิตตี้ มูซาคิตตี้ อืม ไม่รู้อะ เดี๋ยวค่อยไปดูทีหลังแล้วกัน อีกสิบใบดำ ดูสิ มันจะออกอะไร ม่วงสอง โอเค งั้นกดข้าม เฮ้ย ยังไม่ได้กด ข้ามเลย What the fuck Yellow Duck โอ้โห จี สามหก มาเป็นเป็ดเลย ลูกซอง ซองม่วงกับปืน เอ อาร์ กลับมาที่ตู้มือใหม่ แปดไป ไป เฮ้ย มาว่ะ หนึ่งทองสองม่วง ดูสิ เราจะได้อะไร ค่อยๆไป ยัง ยังไม่ใช่ตรงนี้ ไปอีก ม่วง
ヘイムダル部隊
เบนสเตเออ
リフベクトル。
ก็ดี ก็ดี ไปอีก sniper rifle ยัง ยังไม่ใช่ ไปอีก ไปอีก แม่ ไม่จบไม่สิ้น ม่วงอันหนึ่งละ
タイタンは神聖なものではありません。
เชโน่
決して。
สองหน้า อ่า โอเค ตัวใหม่ เอ่อ ไม่ เนี่ยมั้ง เออ ใช่แหละ มา ไม่รู้ว่าเปิดห้าดาวได้แต่ผมยังไม่ดีใจเพราะว่าเก่งหรือเปล่านะ
最終調整完了。ベラドンナの威力をお見せしよう。
อ๋อถ้าเกิดว่าใครเป็นผู้รู้ก็ช่วยบอกทีว่าที่ผมได้เนี่ยมันตัวดีไหม นะ บอกผมที ไหนดูสิ ใช้ เอ อาร์ เออว่าเรามี เอ อาร์ อยู่อันม่วงๆหนึ่งกระบอก ไหนดูดิ <laughs> โอ้โหโคตรไม่เข้ากันเลย อาวุธมันให้ใช้อะไรอะ โอเค สองสี่กับไอ้ฟาร์มาสเจนหนึ่ง โอ้โห โคตรไม่เข้ากัน มันเป็นตัว มันตัวธาตุไฟแต่ใช้ปืนธาตุไฟฟ้า เหลือเชื่อว่ะ มา ตัวอาวุธ สิบโลสุดท้าย กิสวะส่งท้ายแล้วกัน เปิดซื้อเพชรเลย มา กูหวังอะไรอยู่เนี่ย เดี๋ยวดิ หืม เฮ้ย เมคาพิเซอร์ เฮ้ย สวย เอาไปเล่นกับเฟนนี่เลย แค่นั้นแหละ